สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วกะ อาหารพี่น้อง มากินกับยายติ๋วเด้อพี่น้องมื้อนี้กินอาหารฝรั่งพะนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นก็เป็นเนื้อหมูเนื้อหมูไอ เพิ่นเขาอบไหมพี่น้อง แล้วก็มานี่ก็เฟรนช์ฟราย ก็ใส่ ketchup มานี่ก็เป็นโซสสิก้อยนะโซสเด้พี่น้องแซ่บๆมานี่ก็เป็นผักมื้อนี้ยายติ๋วกินเบิ่งดูพี่น้องสิกินหมดบ่มื้อนี้ ผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามากินข้าวกับยายติ๋วมื้อนี้พี่น้องนี่คืออาหารเราเด้อมื้อนี้ พี่น้อง มื้อนี้ผู้ใดพันได้กินข้าวเขามากินกับยายติ๋วเด้อพี่น้องมื้อนี้กินอาหารอย่างขนาดหนักเลยพี่น้องจานใหญ่ บ่รู้ว่าสิกินหมดบ่กินหมดเด้อมื้อนี้พี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องอันนี้ก็เป็นเนื้อหมู เนื้อหมูข้างในเพิ่นก็ ไอ้ใส่หัวหอมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอาเข้าอบ มาทางนี้แดงๆนี่ก็เป็นน้ำซอส มานี่ก็เป็นพรมเม็ดพี่น้องพรมเม็ดก็ใส่ไอ้ ketchup คือเก่านั่นล่ะ ขาวๆนี่ก็เป็นมายองเนส ยายติ๋วเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษเด้อพี่น้องอันนี้ก็ ยายติ๋วก็เว้าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมาทางนี้ก็เป็นผักรวมพี่น้องเห็นบ่ยายติ๋วหมุนค่อยๆให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งมื้อนี้ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเข้ามากินกับยายติ๋วพี่น้อง เฟรนช์ฟรายพี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้อง เปลี่ยนอาหารด้วยยายติ๋วเปลี่ยนอาหารมือ